เป็นภาพที่สวยมาก ดูนะคะ นี่ หล่มสักวัดพระธาตุซ่อนแก้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เรามากับพระนะคะ ท่านมาบิณฑบาต ตอนเช้าทำวัดเสร็จแล้ว เราก็เดินออกทางมาจากวัดกันตอน ตี 5:20ค่ะ วิถีชาวพุทธนะคะ ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ค่ะ โมทนาด้วยค่ะทุกคน ต้องให้อยู่เป็นระเบียบ